คือเรื่องนี้ส่งมาจากคุณแซมมี่นะครับคุณแซมมี่เล่าว่าย้อนไปประมาณ2ปีที่แล้ว เรากับแฟนก็ได้เช่าบ้านหลังหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างดี แล้วก็เงียบสงบค่ะ อยู่มาสักระยะก็ไม่ได้มีอะไรแปลกนะครับ ถึงจะชอบเห็นอะไรแวบไปแวบมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไร แฟนเราเป็นชาวต่างชาติผู้ไม่เชื่อศาสนาทุกศาสนาเลย เชื่อแต่ในตัวเอง แล้วก็ชอบล้อแล้วก็แย่เรา เวลาเราทำบุญหรือสวดมนต์ก็จำได้เหตุการณ์เกิดวันพุธตอนกลางคืน ด้วยความที่ทำงานด้วยกันกลับบ้านก็ต้องเจอหน้ากันอีก เราเลยแยกกันกินข้าวแล้วก็พักผ่อนกันคนละที่ โดยวันนั้นเรานั่งกินข้าวเล่นมือถือที่โซฟาห้องนั่งเล่นเนี่ย แฟนก็กินข้าวที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน เมื่อกินเสร็จเราก็ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำเตรียมตัวนอน ปกติแฟนนอนดึกอยู่แล้ว เพราะต้องคุยโทรศัพท์กับครอบครัวที่ต่างประเทศ แต่คืนนั้นแฟนขึ้นมาเร็วผิดปกติมาก เราก็ยังไม่ได้หลับ แฟนก็มาคุยกับเราว่าเนี่ย ยูชอบเล่นของดูสิไอเจอผีเลย คือเวลาเห็นเราสวดมนต์ก่อนนอนก็หาว่าเราเล่นของนี้ เราฟังหัวเราะใส่นาง คิดว่านางมาแกล้งเรา เพราะไม่อยากให้เราสวดมนต์ ก็เลยถามไปว่าเหรอ ผีหน้าตาเป็นยังไง ไหนเล่ามาสิ นางรีบเล่าอ่ะ กินข้าวตอนกินข้าวเนี่ย ก็ก้มหน้ากินไปดูไอพับไป แล้วรู้สึกเหมือนมีคนยืนมองคิดว่าเป็นยู ก็ไม่ได้อะไร กินข้าวต่อไป แต่รู้สึกแปลกๆว่าทำไมยูไม่ไปไหน มองอยู่ได้เลยเงยหน้ามาดู เห็นเป็นผู้หญิงผมยาวชุดขาวเขา เห็นไอมองเขาก็ตกใจหันหลังเดินแวบหายไปเลย เร็วมากๆ ไอเราก็ฟังก็ไม่ค่อยจะเชื่อนะครับ คิดว่าคงมาหาเรื่องเราเหมือนปกติ เลยบอกไปส่งๆให้รีบนอน พรุ่งนี้จะไปทำงานแต่เช้า พอเช้าวันพฤหัสก็ไปทำงานกันโดยเราจะทำอาหารไปกินที่ออฟฟิศด้วย พอตอนเที่ยงก็กินข้าวกันมีลูกน้องคนสนิทมากินด้วย จู่ๆแฟนก็บอกลูกน้องว่า เอ้ยเมื่อคืนไอเจอผี เราก็เลยแทรกนางถามยังมาพูดอะไร เรื่องจริงเหรอ ซีเรียสใช่ไหมเนี่ย แฟนก็ทำหน้าจริงจังว่าไอพูดจริง แล้วเล่าแต่ว่าช่วงใกล้สว่างจู่ๆก็ตื่นเอง แล้วผู้หญิงที่เจอตอนกลางคืนก็มายืนที่ปลายเตียง ไอก็มองเขาแล้วก็จู่ๆก็รู้สึกคุ้นมากเหมือนรู้จักกัน พอมองเห็นภาพว่าเคยไปเที่ยวกันขับรถกันปิกนิกกัน จนไอเอามือเปิดผ้าห่มชวนเขามานอนด้วยกัน แต่เขาก็ชี้มาที่อยู่ที่นอนข้างๆเลย ไอก็เลยนึกได้ ตรงนี้เราแอบเคือง ไอก็นอนมองเขาเฉยๆแล้วก็เขาก็เดินหายไปเลย ตอนนั้นเราก็เชื่อ 50-50 นะแต่แฟนมาเล่าให้ลูกน้องฟังแบบนี้ด้วย เลยคิดว่าอาจจะเห็นจริงๆเลยไปถามอีก นิดว่า อีกนิดหน่อย แล้วเขาหน้าตาเขาเป็นยังไงอ่ะ แฟนก็บอกว่าผมดำยาว หน้าสวยหุ่นดีมาก คืออะไรที่แฟนชอบเรียกว่าผู้หญิงคนนี้มีหมดเลย พอคืนวันพฤหัสกลับถึงบ้าน วันนี้แฟนก็ไปนั่งดื่มเบียร์แล้วก็คุยโทรศัพท์ที่โต๊ะหน้าบ้านตรง โรงรถ ส่วนเราก็นั่งเล่นที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน สักพักใหญ่ๆแฟนก็เดินมาหาด้วยหน้าตาแบบเป็นกังวล แฟน บอกกับเราว่าถ้ามีอะไรบอกจะกลัวไหม เราก็ใจเย็นตอบไปว่าไม่กลัวเล่ามาเล่ามาเสียงสูงเลย แฟนก็บอกว่าตอนนั่งดื่มเบียร์ข้างนอกไอเห็นผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว เขายืนแอบมองอยู่ข้างๆรถนะ ไอรวบรวมความกล้าเดินไปหาแล้วก็จะไปคุยด้วยว่าต้องการอะไร แต่พอเดินเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นก็ทะลุออกไปยืนนอกรั้วบ้าน แล้วก็ลอยถอยหลังไปแต่หน้ายังมองไออยู่นะ แล้วไปหยุดอยู่ตรงหน้าบ้านเพื่อน อีกหลังที่เฉียงออกไปด้านขวา ที่เป็นบ้านหัวมุม แล้วหายแวบลงไปกับพื้นเลย ขณะที่เล่าคือแฟนลากเราไปหน้าบ้านเดินเล่าเป็นฉากๆเวลาเกือบ 4 ทุ่มแล้วด้วย ทำเราหลอนไปเหมือนกัน แฟนก็ดูเหมือนเครียดนะจะทำยังไงดีคำถามเต็มไปหมด เขาเป็นใครวะเกี่ยวข้องกันยังไงต้องการอะไร เราถามแฟนว่าแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า แฟนก็บอกไม่ใช่ เราเลยไปขอคำปรึกษาพี่ที่รู้จัก ที่เขาปฏิบัติตนจนสามารถสัมผัสวิญญาณได้นะ แต่วันนั้นก็เป็นวันพระอีกแกก็ไม่ดูให้แกก็บอกให้ไปทำบุญ แล้วอย่างที่บอกข้างต้นแฟนแอนตี้การทำบุญมาก แต่คืนนี้ที่เจอ หลอนเกินจนแฟนยอมขอให้เรา พาไปทำบุญวันรุ่งขึ้น เราก็ไม่นิ่งนอนใจนะคะ ไปขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ของเพื่อนอีกคน ซึ่งเป็นคนจีนที่อยู่อเมริกา เขาสามารถดูให้ได้เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจค่ะ อาจารย์คนจีนไปสัมมนาที่ฝรั่งเศส จะสามารถดูให้เราได้ คือวันจันทร์ซึ่งเวลาบ้านเราก็คือวัน ตอนวันเช้า ของวันอังคาร เราก็ได้ฝากเรื่องกับเพื่อนให้ช่วยดูให้หน่อย พอมาวันศุกร์วันที่นัดกับ การพาแฟนไปทำบุญ วันนี้ก็มีแต่อุปสรรคค่ะลูกค้ามาหาแทบทั้งวันนะพอลูกค้ารีบกลับมาพาแฟนออกจากตึกก็สวนกับคนรู้จักที่ต้องการคุยธุระด้วยอีกจนเย็น เลยไม่ได้ไปทำบุญแต่วันนี้กลับบ้านแฟนก็ไม่เห็นมีผู้หญิง คนนั้นอีกเลย พอไม่เห็นแฟนก็หายกลัว แล้วก็ไม่ยอมไปทำบุญแล้ว เราเลยให้เพื่อนถามทางอาจารย์คนจีนว่าต้องทำอะไรก่อนไหม ระหว่างรอถึงวันจันทร์อาจารย์บอกว่าปกติวิญญาณถ้าจะมาให้คนเห็น ต้องมีอะไรสัมพันธ์กัน หรือไม่ก็วิญญาณนั้นต้องใช้พลังมากถึงให้คนเห็นได้ แต่การปรากฏตัวยิ่งบ่อยพลังก็จะหมดไปเรื่อยๆ แล้วก็สลายไปในที่สุด ตรงนี้เชื่อเพราะว่า ไม้แฟนเห็นจะเป็นเรื่องเป็นราวถึง2 คืนติดกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องทำบุญด้วย เขาทำอะไรเราไม่ได้หรอก แล้วก็จากที่เล่ามาเหมือนเขามาชอบแฟนเราด้วยซ้ำ เลยอยากแสดงตัวให้เห็นวิธีง่ายๆที่ทำได้ก็คือ ให้แฟนชมเราพูดหวานๆแสดงความรักใส่เรา ให้ผีน้อยใจเจียมตัวแล้วจากไปเอง อันนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคะ แต่แฟนเราไม่ทำนะ นางก็ยียวนกวนประสาทตามประสา แล้วก็มาถึงคืนสุดท้ายก็คือคืนวันเสาร์ ทุกอย่างเหมือนว่าจะกลับมาเป็นปกตินะคะ เราก็ยังคงพักผ่อนที่ใครที่มัน คืนนั้นเรานั่งดู Netflix อยู่ที่ห้องนั่งเล่น ส่วนแฟนจัดคอนเสิร์ตเล็กๆที่โต๊ะกินข้าวหลังบ้าน คือเปิด YouTube ฟังเพลงบ้าน เกิดนางต่อลำโพงเสียงดังเพื่อกลบเสียงจากทีวีเรา คืนนั้นกินข้าวกันดึก เที่ยงคืนได้มีคุยกันไปมา จู่ๆก็วกมาเข้าเรื่องผีผู้หญิงคนนั้น เราเลยหลุดปากถามไปว่าตกลงไม่เจอแล้วเหรอ แฟนก็บอกว่า ไม่เจอแล้ว เสียดายนะ ไอชอบเขา เขาสวย ไออยากได้ ไอเอานะแบบนี้ เรานี่แบบเบรกนางไม่ทันนะ ว่าอย่าพูดแบบนี้นะ คำพูดเชื้อเชิญมาก แต่แฟนพูดเสร็จก็หัวเราะนางไม่เชื่อ จบบทสุดสนทนาเราขึ้นไปห้องนอนเพื่อเข้าห้องน้ำที่บ้านแบ่งกันคนละห้องค่ะ เป็นส่วนตัวอีกแล้ว อธิบายห้องนอนนะคะ ในห้องนอนก่อนจะถึงห้องน้ำก็จะมีประตูบานเลื่อน แล้วก็จะเจอห้องแต่งตัวก่อนค่ะ แล้วถึงเจอประตูห้องน้ำอยู่ซ้ายมือ เป็นบานเลื่อน ถ้าเลื่อนประตูเข้าไป เราเลื่อนเปิดนิดเดียวให้พอแค่ตัวเราผ่านได้ แล้วจะเปิดประตูห้องน้ำทิ้งไว้ ขณะกำลังนั่งทำธุระเราก็ได้ยินเสียงเลื่อนประตูดังคลือชัดมาก เพราะไม่ได้ปิดประตูห้องน้ำก็เลยคิดว่าแฟนขึ้นมาแกล้งแน่ๆ เลยมองไปที่ประตูตลอด แต่ก็เงียบไม่มีใครเลย เลยคิดว่าหูฝาดไปมั้ง เสร็จธุระมาล้างมือที่อ่างซึ่งใกล้ประตูกว่าเดิม ได้ยินเสียงเลื่อนประตูดังคลืออีกที นี่เราเรียกแฟนพร้อมชะโงกหน้าออกมาดูเลย ปรากฏว่าไม่มีใคร เราก็รีบลงมาเล่าให้แฟนฟังครับ แฟนบอกว่าเชื่อแล้วใช่ไหมว่าไอ้เจอผี แล้วถามว่าเรากลัวไหม เราบอกไปว่าไม่กลัว คือนางจะได้ไม่เป็นห่วง หลังจากกินข้าวดูหนังเสร็จก็น่าจะตีหนึ่งกว่าๆ เกือบตีสองเราก็ปิดทีวีขอตัวขึ้นนอน ขณะที่แฟนก็ enjoy ของเพลงของนางไป เราเคลิ้มๆเกือบจะหลับสนิทแล้ว เราได้ยินเสียงเพลงดังขึ้นมาบนห้องนอน คือเปิดจากแอป YouTube ในสมาร์ททีวีห้องนั่งเล่นที่เป็นโฮมเธียเตอร์ เราก็คิดว่าแฟนคงอยากฟังเพลง นางแบบกระหึ่มจัดเต็มแล้วมั้ง ที่ไหนได้ อีกแป๊บเดียวแฟนวิ่งหน้าตาตื่น เปิดประตูมาหาเราบนห้อง ตัวสั่นพูดจาก็สั่นไปหมด ทำเราตกใจไปด้วย แฟนบอกว่า baby ทีวีเปิดเอง แล้วลากแขนเราออกจากห้องนอน ชะโงกหัวลงมาดูที่ทีวี แล้วแบบ cursor เมาส์ในทีวีมันจะเลื่อนเอง เปิดเพลงบ้านเกิดแฟน ต้องขอบอกว่าเพลงนี้ตอนนั้นแฟนชอบมาก ฟังบ่อยเวลาขับรถฟังเป็น20กว่ารอบต่อวัน ชอบจนเอามาเป็นเสียงริงโทน แต่เราเกลียดมากเพราะว่าฟังไม่รู้เรื่อง แล้วก็เป็นการร้องแบบเอื้อน ใช้ลูกคอเยอะ พร้อมดนตรีแบบโบราณเราเบื่อ แล้วก็รำคาญนะ แต่พอมันมาเปิดเพลงนี้ตอนเกือบตี 3มันเป็นเพลงที่หลอนมากๆเลย เราสองคนยืนขาแข็งอยู่ตรงนั้นสักพัก แบบไม่มีใครกล้าลงไปปิดทีวี จนเราบอกแฟนว่า เราลงไปพร้อมกันนะ เห็นรีโมทใช่ไหม วิ่งไปหยิบรีโมทแล้วก็ปิดแล้วก็วิ่งขึ้นมาเลยนะ แต่แฟนก็ห่วงเรานางบอก ไม่ต้อง เดี๋ยวลงไปเอง ไปรอในห้องนอนนะ แฟนลงไปจัดการ ปิดทีวีแล้วก็วิ่งขึ้นมาบนห้องนอน กระโดดขึ้นเตียงพร้อม หยิบพระที่เราวางที่หิ้งพระ ชั้นล่างขึ้นมาด้วยหนึ่งองค์ แอบขำปนเอ็นดู คนที่ปากบอกไม่เชื่อไม่กลัว สุดท้ายต้องเอาพระมาเป็นที่พึ่งทางใจ ตื่นมาวันอาทิตย์ เลยได้ถามไถ่รายละเอียดเรื่องเมื่อคืน แฟนก็เล่าว่าตอนเรามานอนแล้วนั้น เขาก็นั่งที่เดิมฟังเพลงของเขาไป ดื่มไปฟังไป แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงเพลงซ้อนขึ้นมา เลยหยุดเพลงที่ iPad เพื่อหาเสียงซ้อนนั้น ก็เลยเห็นทีวีกำลังเลื่อนไปเล่นเพลงอยู่ เลยทำให้แฟนสติแตก แล้วก็วิ่งขึ้นมาหาเรา ลองพยายามหาเหตุผลว่าทีวีจะเปิดเองได้ยังไง แล้วไหนจะต้องกดเข้า YouTube อีก YouTube ก็ไม่เคยล็อกอินที่จะมามีประวัติเพลงที่แฟนชอบใน list ไหนจะเปิดเพลงนั้นอีกทีก็ไม่เคยเปิดกับทีวีเครื่องนี้ จะว่าใช้การ Mirror Link ตอนนั้นก็ยังทำไม่เป็นนะ ยังไงมันก็ต้องกดเข้าไปทำรายการ ได้ แต่คิดว่าผู้หญิงคนนั้น คงต้องใช้พลังเฮือกสุดท้ายมาแสดงให้เรารับรู้หลังจากที่แฟนหลุดปากว่าชอบหล่อน สุดท้ายก็ได้ความจากอาจารย์คนจีนว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นชาวต่างชาติ แล้วก็มาเสียชีวิตที่ไทย แล้วมาเจอแฟนเราเกิดความชอบแล้วก็ตามมาด้วย แล้วบ้านเราไม่มีเจ้าที่เลยเข้ามาได้ คือเขาไม่ได้ต้องการบุญเขาแค่ต้องการอยู่ด้วย แล้วก็ต้องการให้เรารู้ว่าเขามีเขาอยู่ ตอนนี้เขาก็เป็นพลังงานเล็กๆ ที่ไม่สามารถจะโชว์พลังอะไรให้รู้สึกได้อีกแล้ว อันนี้แล้วแต่ความเชื่อแล้วก็วิจารณญาณเลยนะครับ หลังจากนั้นแฟนก็ห้อยพระไปพักใหญ่ๆเลย แล้วก็พวกเราก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย